อุงเอิงเปิดใจเคลียร์ประเด็นแซะเก๋ไก๋พร้อมตอบชัดเป็นมือที่ 3 หรือไม่ เป็นอีกหนึ่งยูทูบเบอร์สาวชื่อดังที่กำลังถูกจับตามองอยู่ในขณะนี้สำหรับอุงเอิง SPD ถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับสไปร์ SPD มาในระยะหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็เจอดราม่ามาหลายเรื่อง ทั้งเรื่องโพสต์ข้อความพาดพิงเก๋ไก๋สไลเดอร์ รวมไปถึงประเด็นมือที่ 3 ของเก๋ไก๋และสไปร์อีกด้วย โดยไม่นานมานี้จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ทัวร์ลงอุงเอิง เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์รูปตนเองลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าโอโอนะ พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีชมพู ในขณะที่เธอก็แนบรูปแมวนอนหลับตาอยู่ในรูปสุดท้ายด้วย แต่จากแคปชั่นดังกล่าวก็ทำให้ชาวโซเชียลบางกลุ่มนั้นมองว่าอุงเอิง SPD ตั้งใจจะแซะเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือไม่เพราะเก๋ไก๋นั้นเพิ่งจะมีคลิปร้องไห้ในรายการวูดดี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นไปพูดคุยเปิดใจในรายการ โดยล่าสุดในวันที่ 3 กันยายน อุงเอิงได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าผ่านทาง YouTube ของตนเอง โดยชวนคุณแม่มานั่งอยู่ด้วย เพราะบางคำถามนั้นก็อ่อนไหวกับจิตใจ ซึ่งคุณแม่ก็ได้ตอบคำถามที่มีคนกล่าวถึงว่าเลี้ยงลูกอย่างไรถึงได้มีพฤติกรรมอย่างนี้ คุณแม่ก็ตอบว่าเลี้ยงลูกแบบคุณแม่ทั่วไป แม้ว่าลูกแม่ก็ดีในระดับหนึ่ง ส่วนสำหรับเรื่องที่มีคนถามเข้ามาว่าโดนด่าขนาดนี้จะฟ้องหรือไม่ อุงเอิงตอบว่าใจจริงไม่เคยคิดที่อยากจะฟ้อง เพราะบางทีก็เป็นเรื่องไร้สาระที่คนเข้าใจผิดแล้วมาพิมพ์ด่าจนกระทั่งรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไป เริ่มบิดเบือนความจริง จนเริ่มมีความคิดว่าอยากจะดำเนินการอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นตัวอย่าง เพราะอุงเอยไม่ได้โดนคนเดียว แต่รวมไปถึงทีมงานด้วยสำหรับประเด็นโอโอนะ คนมองแซะเก๋ไก๋สไลเดอร์ อุงเอิงเผยว่าโอโอนะนั้น ไม่คิดว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าได้ ทั้งที่ไม่ได้พูดพาดพิงถึงใคร ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ไม่คิดว่าคำคำนี้จะเปลี่ยนไปเป็นมุมลบได้ ส่วนเรื่องที่เคยเอ่ยถึงเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งมีคนไปตีความคำพูดใหม่ว่าเก๋ไก๋จะลดตัวลงมาถ่ายคลิปด้วยเหรอ ยืนยันว่าไม่เคยพูดประโยคนี้มาก่อน ซึ่งเมื่อดูคลิปจริงๆ อุงเอิงพูดว่าคุณเก๋เขาอยากจะทำคลิปกับพี่ไหม ซึ่งหมายถึงว่าเขาเป็นถึงระดับ 15 ล้าน sub แต่ตนเองเพิ่งจะ 300,000 sub เท่านั้น อุงเอิงเล่าอีกว่าตนให้เกียรติเก๋ไก๋ที่เรียกว่าคุณเก๋เพราะไม่เคยคิดในมุมร้ายว่าจะเป็นการแซะเรียกคุณเพราะให้เกียรติจริงๆ เพราะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งในไลฟ์อุงเอิงพูดว่าก็เพราะมีคนอยากให้อุงเอิงไปถ่ายคลิปด้วย แถมอ่านข้อความไปเกินครึ่งประโยคแล้ว ถ้าไม่ตอบคนก็จะมองว่ามีปัญหากันหรือไม่ ส่วนเรื่องการร่วมงานถ้าพูดตามตรงตนก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอร่วมงาน เพราะตนเพิ่งจะเริ่มทำส่วนเก๋ไก๋เป็นถึงระดับตำนาน สิ่งที่พูดต้องการจะสื่อเพียงแค่นี้ แต่คนก็เอาไปตีความต่างๆ นานา พร้อมทั้งยังฝากขอโทษถึงเก๋ไก๋และแฟนคลับอีกด้วย ส่วนเรื่องที่มีคนถามว่าเป็นเพื่อนกับเก๋ไก๋จริงไหมตนนั้นไม่กล้าคิดว่าจะเป็นเพื่อนเขาได้หนึ่งก็คืออาจจะเคยอยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่อยู่คนละโซน ซึ่งตอนที่อยู่โรงเรียนก็ไม่เคยคุยกันเลย จึงไม่กล้านับว่าตนเองเป็นเพื่อนเขา ส่วนเรื่องที่เห็นว่าไปเที่ยวด้วยกัน สรุปก็คือเป็นแค่การติดรถไป มีการมานั่งสรุปกับเพื่อนด้วยว่าได้คุยอะไรกับสไปและเก๋ไก๋บ้าง สนิทกันถึงขั้นไหน ซึ่งก็ได้ความว่าคุยกันแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว แล้วคุยกันแบบนับประโยคได้ กระทั่งวันที่สไปทักมา ซึ่งสไปก็ขอเคลียร์เรื่องมือที่ 3 ว่าไม่มี ตอนที่ทักอุงเอิงไปก็คุยเรื่องงาน แล้วยืนยันว่าตอนนั้นสไปโสด 100%แล้วนั่นเอง